เมียจ๋า
หืม
เราจะไปข้างนอกกัน และมีเวลาเนี่ยไม่ได้เยอะเลย แต่งหน้าให้เสร็จภายในสิบนาทีได้ไหม
เอ้าทำไมอะ เพราะอะไรอะหนังจะเข้าแล้วเหรอ
ไม่มีเวลาที่จะมารอเธอแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวจะไปดูหนังเดี๋ยวหนังมันเข้าก่อนสิบนาทีต้องแต่งให้เสร็จและต้องแต่งให้สวยด้วยนะ
เอา แล้วเธอท้าฉันเหรอ
ไม่ได้ท้าเพราะว่าถ้าเกิดสมมติเธอแต่งไม่เสร็จและแต่งไม่สวยไม่ต้องไปด้วยกัน
หุยใจร้ายไปป่ะ
สิบนาทีทำทันไหม
ไม่ลองก็ไม่รู้ถูกปะล่ะ
นาฬิกาจับเวลาสิบนาที
โทรศัพท์ เอาไม่ใช่โทรศัพท์เหรอ
มีเวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นนะเข้าใจไหม
อ่า
ไม่เช่นนั้นแล้วก็ไปข้าวหน้าเป็ดข้าวหมูแดงแถวนี้ไปไม่พาไปกินข้าวในห้างสิบนาทีเท่านั้น
ใจร้ายเนาะ
สาม สอง หนึ่งเริ่ม
เริ่มโอเค
ผ่านไปแล้วนะครับห้าวินาที
เดี๋ยวสิ
<laughs> นี่เร่งกันละ
เดี๋ยว
หิวข้าวมาก
อืม อืมอืม
โอเคครับตอนนี้MadamPamกำลังทำอะไร กำลังทำงานเผา <laughs> อยู่นะครับเนี่ย เมียจ๋าคิดถึงจังเลยขอกอด
อย่ามายุ่ง
จำไว้ทีหลังไม่ต้องมาง้อมางอนอะไรแล้วนะ
เฮ้ยสิบนาทีใช่เหรอนี่เวลาแบบว่าเร่งด่วนมากเลยมั้ง
ผัวกับการแต่งหน้าอะไรสำคัญกว่า
แต่งหน้า
<laughs> ไม่ลังเลสักนิดเลยนะ
ไม่ลังเลเลย
เอาละครับผ่านไปแล้วสามสิบห้าวินาทีนะครับ
สวยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่รู้ๆต้องรีบมากเลยแหละงานไฟไหม้เขาเรียกอ่ะ
ที่แน่ๆเมียฉันสวยเสมอเลยนี่ขนาดดูจากข้างหลังนะเนี่ย
ไม่ใช่ ดูคนไปดูไปเรื่อย
โอ้ข่าวร้ายมากเลยจ้ะเมียจ๋า
ๆอะไร
ตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งนาที
อืม ยังทันอยู่ยังทันอยู่
เอาละเข้านาทีที่แปดแล้ว
อะไรขี้โกง
<sighs>
อืมอืม
ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ห้า
ห้าเปอร์เซ็นต์โอเค เกิดเป็นคนที่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวตลอดเวลานี่มันจะต้องเหนื่อยเหน็ดขนาดไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวซื้อกลับมาฝากแล้วกันนะ
เอ้ย รีบๆอยู่แป๊บนึง
<laughs> อารมณ์เสียใส่ผัวเหรอ
เออ
กล้าขึ้นเสียงใส่ผัวเหรอ
ก็ท้าเองอ่ะ
เหลือเวลาอีกสี่นาที
นี่งานเนี้ยบไม่ไหวแล้วเนี่ย สิบนาทีเราต้องแข่งกับเวลามาก
ร้องเพลงไปร้องเพลงไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนึ่งเพลงจบก็จะหมดเวลาพอดี เหลือเวลาแค่สามนาทีสี่สิบวินาที
ผู้หญิงสมัยนี้เขาจะทำแบบแพมบ้างไหมเนี่ย
<laughs> เขาแค่มาถึงปุ๊บตื่นมาปุ๊บก็เอาแป้งตางูโรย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 โปะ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 หน้าแล้วก็ออกจากบ้านได้แล้วไม่ใช่หรอ
โรยอะไรโรย ไม่ได้นะคะ
นี่ไงคำพูดนี้นี่ออก YouTube ไปปุ๊บนี่ถูกแบนเลยนะเนี่ย
โอ้ยกาวแห้งยังกาวแห้งยัง
ตอนนี้นะครับเหลือเวลาแค่สามนาทีสิบกว่าวินาทีเท่านั้น
สามนาทีสิบกว่าวินาทีเหรอ
ใช่ใกล้เสร็จยัง หิวข้าวเนี่ยโอ้
อีกแป๊บนึงงานเนี้ยบงานเนี้ยบ
เอ่องาน <laughs> นี่งานเนี้ยป่ะเนี่ย
เอองานเนี้ยบ
ลักษณะเหมือนจะเผามากกว่านะ
งานเนี้ยบ
เหลืออีกสามนาที
โอ้ยแป๊บนึงตาเลอะ แป้ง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 
ดูซิว่า mission นี้MadamPam จะ fail หรือจะ success
โอ้ยไกลแล้วครับ
แต่ดูรูปการแล้วมีโอกาส fail สูงนะเนี่ย
อืมสวยแล้วเนี่ย อ๋อกี่นาทีแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหลือสองนาทีสามสิบวินาที
อืม สบายมากเลยเนี่ยจะเสร็จแล้วเนี่ย เฮ้ยเนี่ยจริงๆเสร็จแล้วนะเนี่ย
จริงปะ โห
<laughs> จะต้องเวลาดิ
เหลือเวลาตั้งสองนาทีเจ็ดวินาที โหเก่งมากไม่น่าเชื่อเอาแล้วเหลือทำผมด้วยอาจารย์เวลาต่อเหลือทำผม
เห็นปะล่ะ ทำเสร็จแล้ว
อ๋อเหรอโอ้โหสุดยอดเลยครับไม่น่าเชื่อเลยครับท่านผู้ชม
เออ เป็นไงล่ะแต่งหน้าสวยในสิบนาทีจริงๆนะ
ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเมียของผมเนี่ยจะสามารถที่จะแต่งตัวให้สวยได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงแปดนาทีด้วยซ้ำไป
ฮะ ยังมีเวลาเหลืออีกเห็นปะล่ะ
จากงั้นเราเหลือสองนาทีเราทำอะไรดี
อืม งั้นคุณทำอะไรได้ค่ะสองนาทีน่ะ
อ๋อ อันนี้ข้ามดีกว่า <laughs> มันเหมือนเหมือนคนเรือล่มปากอ่าวไงไม่รู้
เธอรู้ไหมสังคมเร่งด่วนสมัยนี้เนี่ยสาวๆทุกคนก็ต้องเป็นอย่างแพมเนี่ยแหละ
สุดยอดมากเลยครับวันนี้ขอชื่นชมหอมแก้มชื่นชมทีนึง
เฮ้ย สวยมาก
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเราก็ไปทำภารกิจกันดีกว่า
เห็นปะล่ะ ใช่แพมไปกินข้าวกันนะคะเราจะบอกว่าความสวยเนี่ยมาคู่กับความเร็วนะคะสวยไม่กลัวค่ะกลัวเร็วจัดไป
ไปกินข้าว อันนั้นมันใช้กับเรื่องอื่นแล้ว
อ๋อเหรอเนี่ยแหละค่ะ
จากงั้นวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ Start Your Way ด้วยนะครับส่วนช่องมาดามแพมเนี่ย
เฮ้ยช่องMadamPam ฝาก subscribe ด้วย
ไม่ต้องกดติดตามไม่ต้องกดติดตามไปกดติดตามช่อง Start Your Way นะครับ
ไม่ได้ ต้องติดตามนะคะถ้าใครรักแพมอยากให้แพมแบบสอนแต่งหน้าเรื่อยๆสอนทำผมเรื่อยๆหรือว่ามาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ดีๆเนี่ย subscribe ด้วยค่ะแล้วอยากให้แพมทำอะไรก็จัดไปค่ะอันนี้นะคะลืมแนะนำค่ะอันนี้คุณวิทย์ผัวแพมเองค่ะโอเคค่ะ
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้เหลือเกินอย่าลืมกดปุ่มไลค์ที่มีลักษณะนี้นะครับกดเยอะๆ <laughs> ไม่ใช่หรอกดปุ่มไลค์ให้MadamPamด้วยนะคร
ไม่ใช่ อ่าโอัเคค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
บ